รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขอต่อด้วยดาวรำวงดาวพระศุกร์นะคะ ใครต้องการรำวงเชิญได้ค่ะ
ใครจะร้องคาราโอเกะติดต่อคุณ
วิญญาอารมณ์ ถึงคราวพวกดาวพระศุกร์สมนามสมสุข สนุกพิรมอยู่ต่างโลกโชครวมรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงยามนี้สุขสีชื่นชม เท่งปะเท่งปะเท่งปะมามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรัก ชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย
คงจะมีแค่นี้
มามารำร้องเพลงลำนำไรรำเฮฮาถึงคราวจะสุข สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ ถึงคราวพวกดาวพระศุกร์สมนามสมสุข สนุกพิรมอยู่ต่างโลกโชครวมรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงยามนี้สุขสีชื่นชม เท่งปะเท่งปะเท่งปะมามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรัก ชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย
นุพิลมอยู่ตั้งโลกโชครวมรัก ทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงยามนี้สุขสีชื่นชม เท่งปะเท่งปะเท่งปะมามาสุขใจหรือไทยลื่นลมรัก
ให้ลื่นร่มรัก
ชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย
ชมอารมณ์
ไอ้นั่นไอ้นั่นเพลงอะไรนะ
ซูนีรุ่นจู รุ่น junior คือ น้องหนูซาร่ากำลังยืนอยู่ไฟสองหน้าพอดีเลย มีรางวัลให้นะลูก
เดี๋ยวเพื่อกงสุลมาจัดงานวันอาทิตย์ที่สามเดือนธันวา
ครับผมครับผมเออเมื่อกี้ฉันโฆษณาไป อ่า ต่อไปรางวัลที่สองนะคะ รุ่น senior นะคะ เออ คิดว่าน่าจะรู้จัก ค่ะแล้วค่ะรุ่น senior คือพี่คุณพี่นิยม คุณพี่นิยมการจนินทร ประชาสัมพันธ์อีกสักนิดนะคะใครมีลูกหลานที่เรียนอยู่ระดับมัธยมระดับ high school หรือมหาวิทยาลัยนะคะกระทงนี้ เราเสร็จพิธีการแล้วใครอยากได้เป็นที่ระลึกเชิญหยิบกลับบ้านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ กระทงในอ่าง swimming pool นะคะใครอยากได้กลับไปฝากให้ลูกหลานดูเชิญค่ะหยิบไปได้ค่ะ เท่าไหร่พี่
คนไม่ได้ให้ค่าอาหารอะไร
อ๋อ อ๋อ
ที่การที่ลูกค้าลูกค้าก็ให้ไปยี่สิบแล้วพี่ให้ยี่สิบ โอเค แล้วพี่ก็บอกเพื่อนๆ มันจะได้รู้ว่าเขาจะได้ช่วย
ยี่สิบนะ
พี่ก็ให้ไปแล้วยี่สิบ การเวลาเขาก็จะได้รู้ว่าคือคนเขาก็ตั้งใจอ่ะ
อืม ค่ะ เชิญค่ะ ประกาศนะคะกระทงนี้เสร็จพิธีการแล้วใครอยากเก็บเอาไปที่ระลึกไปให้ลูกหลานดู เอาไปถ่าย เฟซบุ๊ก ทำอะไรนะเขาเรียกอะไรนะทำ คอนเทนต์อะไรก็ได้นะคะคอนเทนต์ลอยกระทง